สบายดี โดย สบายดี สวัสดีครับ น้องดรีมกินข้าวยัง ยัง หนูมาทำงาน ไม่ อ้อ อุ้ย อ้าว เมื่อกี้เผลอปิดกล้อง หนูมาขายเลข หรือภาษาไทยน่าจะขายหวยหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นอย่างนี้ มาทำอะไรเหรอ มาขายหวยเหรอ ใช่ ภาษาไทยเขาเรียกขายหวยใช่ไหม แต่ภาษาลาวเขาเรียกขายเลขหรือเปล่า ทุกคน หนูคิดถึงทุกคนมาก หนูแบบไม่ได้ลงคลิปแบบนานมากๆ เลย ทำงานหาเงิน หวยออกหยังไหมคะ <laughs> น้องดรีมยังไม่รู้ เดี๋ยวรอติดตาม ฮะ เดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าหวยจะออกอะไร ทุกคนมาทายแบบเล่นๆ กันว่าคืนนี้จะออกเลขอะไร ฮะ ฮะ ອີ່ຫຍັງເກາະ? ຮະ? ເອົາ ເປັນຫຍັງ? หายไปไหนมาตั้งหลายวัน ทุกคน หนูไม่ได้หาย แต่โทรศัพท์หนูถ่ายคลิปไม่ได้ แบบถ่ายได้ประมาณ 10 กว่าวิ แล้วมันก็ตัด 10 กว่าวิ แล้วมันก็ตัด แล้วมันถ่ายแบบยาวๆ ไปไม่ได้ แล้วหนูก็เลยไม่ได้ถ่าย <laughs> หายไปหลายวันเลยใช่ไหมล่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกคน ที่หนูอยู่แบบน่ากลัวมาก มันเป็นทางอย่างนี้ เนี่ย อ้าว หาย นี่ ทุกคนมาซื้อหวยสวยนะ ทุกคนมาซื้อหวยช่วยหนูได้นะคะ ทุกคน แล้วจะบอกว่าตอนกลางคืนใช่ไหม กลับคนเดียวแบบมันน่ากลัวมากๆ เลย เพราะว่าน้องด้าไม่อยู่แล้วหนูก็ได้กลับคนเดียว สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะ ทุกคนทำอะไรอยู่ กินข้าวเย็นกันหรือยัง วันนี้หนูเปิดเทอมวันแรก หนูเพิ่งขายสองคน หนูมาตั้งโต๊ะอยู่ตรงนี้ มีคุณยายแล้วก็มีคนนึงเขาเอาสุนัขมาด้วยทุกคน แบบเอาสุนัขนั่งรถมาแล้วแบบ อุ้ย น่ารักมาก สุนัขน่ารักมากๆ เอาไปไหนแล้ว มองไม่เห็นอะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะคะ ปัม มัม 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 เดี๋ยวไลฟ์อีกแป๊บนึง หนูก็จะไปทำงานต่อ <laughs> แวะมาทักทายพี่ๆ ทุกคน เผื่อให้หายคิดถึง มีใครคิดถึงหนูหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คำไอ้นี่อะ หนูเลิก 2 ทุ่ม ขายถึง 2 ทุ่ม โดย ເລກຫຍັງ?
ເອົາຈຸດຕ່ຳເລີຍ.
ໂດຍ 280099 68099 291100 33 009928 291 009968 952603.
ແມ່ນບໍ່ໄດ້?
ໄດ້ແຕ່ 19,000. ໂດຍ.
ຢ່າຟ້າວ ເອົານີ້ເລີຍກໍໄດ້.
ໂດຍ ເອົາເລກຫຍັງ?
ເອົາໂຕນີ້ນີ້.
ເອົາ
ຫົກໂຕໄປເລີຍເດີ.
ເລກຫົກໂຕ ເອົາແຕ່ທາງທ້າຍໄປເນາະ.
ເອີ.
ສອງ
ເອົາແຕ່ພຽງສີ່
24647 ຫຶ 4516.
ຕິດລົດໄອ້ອູ້ໄປປະ? ໂບກມື ຕິດລົດໄອ້ອູ້ໄປບໍ່? ລົດເຈົ້າຊິມາເອົາຫົວຂຶ້ນມາພີ້ລະ ເລີກກັບ ສຸດແລ້ວ.
ທຳໄມອ່ະ? ຂອບໃຈ.
ແຟນຂ້ອຍໄປຫາກິນ.
ມົວລະ.
ເອີຍ ເຫັນຢູ່ກຸ່ມເດ້ ບໍ່ເບິ່ງ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ໂສດແລ້ວເວີຍ. ເອົ້າ
ໄປຫາກິນ ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຕອບໄດ້ສອງມື້ແລ້ວເນາະ.
ทุกคน หนูมาแล้ว เมื่อกี้มีคน
ຢ່າ ພີ່ດອກ ປິດໄມກັນ.
ขายถึงกี่โมง หนูขายถึง 2 ทุ่ม ເລກຫຍັງແດ່ຄັບ? หลายเลขเลย ทุกคน หนูอันนี้มาก แบบรถกายไปแล้วแบบ ดูนะ ขี้ฝุ่นเต็มเลยอะ
ฝุ่นหรือเปล่า
ดูผม มันสับสน อย่าย้อนแย้ง เธออย่าบูลลี่
ภาษาไทยนะ
ເຫັນບໍ່ ສະໝອງແບບຫົວມັນຕ່ຳເລີຍນະ ເວົ້າອັນນີ້ໄປສະຫຼັບໄປສະຫຼັບມາ.
ເລີກກັບມັນລະ ມັນໄປຫາກິນ ບໍ່ຕອບໃສ່ຂໍ້ສອບ.
ມີຄົນບູລລີວ່າເມື່ອກີ້ນະ. ເອົາ ມັນຕຳກັນໃນຫົວເນາະ. <laughs> ຢ່າບູລລີ. ປານາ. ทุกคน หนูโดนบูลลี่ภาษา เมื่อกี้หนูเผลอพูดลาวปนไทย แล้วเพื่อนก็ล้อหนู อะไรเนี่ย ทุกคน หนูสังเกตว่าช่วงนี้ผู้ติดตามหนูลดลง เป็นเพราะหนูไม่ได้ลงคลิปหรือเปล่า อาจจะใช่แหละ ทุกคนเรามาทายกันเล่นๆไหมเดี๋ยว ว่าคืนนี้มันจะออกเลขอะไร เนี่ย มีตามนี้ แล้วมันไม่เห็นอ่ะ ใช่ไหม อือหือ พี่จ๋า เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ ขี้ฝุ่น ทำไมไม่ตอบพี่หึพี่ถามอะไรหนูเหรอ ที่พี่ถามว่าหายไปไหนตั้งหลายวันใช่ไหม หนูตอบไปแล้วว่าหนูไม่ได้หายแต่โทรศัพท์หนูไม่คลิปแบบทุกคนแบบมันถ่ายได้แค่10 กว่าวิแล้วมันก็ตัดเอง10 กว่าวิแล้วมันก็ตัดเองไปเลยแล้วมันถ่ายแบบ ถ่ายยาวไม่ได้อะ แล้วมันก็แบบยากมากที่จะทำคลิป ตอนนี้หนู ทำงานเก็บเงินอยู่ใกล้จะถึงแล้ว หนูใกล้จะเก็บเงินครบแล้วหนูจะซื้อเครื่องใหม่ เดี๋ยวต่อจากนั้นคลิปหนูก็จะลงให้พี่ๆดูทุกวันเลย เปิดเรียนเดือนไหนทุกคนวันนี้หนูเปิดเรียนวันแรกเลย หนูเพิ่งเปิดเรียน วันนี้วันแรก เลิกเรียนแล้วหนูก็มาทำงานต่อ พี่เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ หนูออกมาจากบ้านไม่มี Wi-Fi เดี๋ยวเน็ตจะหมด ฝากพี่ๆติดตามหนูด้วยนะ เรียนอยู่มไหน ทุกคนปีนี้หนูขึ้นม6ม7หนูอยู่ชั้นม7ม7นี่แบบนี้ เอาทักเหรอทำไมหนูไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวหนูไปดู พี่อยากรู้ติด เรียนเหรอ ไม่ หนูเพิ่งเปิดเทอม หนูยังไม่มีการบ้าน หนูไม่ได้ติดเรียน อายุเท่าไหร่ อายุ16อายุหนู16อ่ะเดี๋ยวอยู่อีกแป๊บหนึ่ง เอาสักไลฟ์ประมาณ20 นาทีแล้วเดี๋ยวหนู ก็จะไปเพราะว่าแบบมันมืดมากแล้ว พี่ๆจ๋าใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้หนูได้ไหม <laughs> ผู้ติดตามหนูลดลง อ้าวคนออกเมื่อกี้แบบ คนดูเยอะหนูก็ว่าจะไลฟ์ต่อแต่คนดูน้อยมากเลย อือหือ อายุเท่าไหร่ น้องดรีมเข้าอนุบาลอายุเท่าไหร่ ลืมแล้ว จริง
44 ນີ້ມັນເລກຫຍັງ?
44 อ่ะ ດຽວເບິ່ງ ອັນນີ້ 54 44 ອັນນີ້ 45 44 ໃສວະ? ອ້າວ ຄືບໍ່ເຫັນ? ດຽວໆ 44
ກໍຕົວຊະເນາະ.
44 ເດ້ 44 ນົກຍູງ.
ນົກຍູງ.
ໂດຍ ນົກຍູງ.
671844.
ເລກຫົກຕົວ 678444.
ບໍ່ແມ່ນ 671
71
844.
844 ເອົາປ່ອງເທົ່າໃດ?
ເຕັມເລີຍ.
ເອົາໂຕເທົ່າໃດ?
ເຕັມເທົ່າໃດ?
ລາຄາ ເອົາ 5000 ເຕັມ.
ເອົາ 5000.
ໂດຍ.
ຈົບພໍລະ.
ເອົາອັນນີ້ເຕັມນາມເລີຍແມ່ນບໍ່? ເລກອັນນົກຍູງ.
ຮະ?
ເລກນົກຍູງເອົາເຕັມນາມເລີຍແມ່ນບໍ່? ຫຼືວ່າໂຕດຽວນີ້ ຫຼືເອົາເຕັມນາມເລີຍ?
ເອີ ນາມ.
ໂດຍ.
ນາມ 671 671.
ໂດຍ ນົກຍູງມັນມີ 04 4.
ຫົກໂຕ ຫ້າໂຕ ສີ່ໂຕບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ຳມັນ
ຫຶ?
ນ້ຳ.
ເອົາແຫຼະ.
64.
64.
ນີ້ເບິ່ງ ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວຕີ
ໂດຍ.
671844.
ໂດຍ.
671881 884 ຫວາ?
ໂດຍ.
ນ້ຳເຕັມເລີຍ.
ຕົວນີ້ 671844.
ໂດຍ.
671
ອໍ
884 ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາ 671884 ຕື່ມອີກ.
ເອົາ 6881.
ບໍ່ 671884 ບໍ່?
71884.
ແມ່ນບໍ່ 881 ຫວາ?
884 ອັນນີ້ນະ.
ເອີ 884.
ເອົາອີກ.
ບັດນີ້ 671804.
ເອົາໃສ່ໂຕເທົ່າໃດຕອນນີ້?
ເອົາ 5000 ໝົດ.
ໂດຍ. ແຕ່ກໍມີອະໄລຢູ່ນີ້ນະ.
ເອີ.
ເອົາອີກຫວາ?
ອັນນີ້ຍັງຈັກປ່ອງ?
ອັນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າເຕັມໝົດແລ້ວເດ້ ມັນແບບຢູ່ໃນປ່ອງນົກຍູງ. ໂດຍ ອັນນີ້ມັນເຕັມນ້ຳແລ້ວ. ອໍ ອັນນີ້ 74 ເອີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນ <laughs> ຄົນລະອັນ. ອັນນີ້ກໍໃສ່ເຕັມນ້ຳແລ້ວຫວາ? ໂດຍ.
ມາໃໝ່ເຈາະ. ລຸລືມອອກໝົດແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ລືມ ລືມຫຍັງ?
ຮະ?
ຕອນນີ້ພໍດີ 30,000.
30,000.
ໂດຍ.
ໄດ້ຈັກໂຕ?
ຫົກປ່ອງ ຫົກໂຕ.
ເອີ.
ເອົາແຕ່ຊ່ຳນີ້ຫວາ? ໂດຍ. ອັນນີ້ເຕັມ.
ໄດ້ເທົ່າໃດ?
ໄດ້ແຕ່ໂຕອັນ 6748 ອັນນີ້ ໄດ້ແຕ່ 67488 ທາງໜ້າ ໂຕ 6714 ໂຕ 6718 ເຕັມ ໂຕພວກນີ້.
ໄດ້ແຕ່ສາມໂຕ.
ໂດຍ ໄດ້ແຕ່ 15,000. ເອົາແຕ່ຊ່ຳນີ້ຫວາ? ໂດຍ.
ໄດ້ຫວາ?
ຂອບໃຈ.
ເອົາເລກສາມໂຕນີ້ໝົດ ອັນນີ້ມັນ
ໂດຍ ເອົາປ່ອງເທົ່າໃດ?
ປ່ອງຫ້າ.
ໂດຍ.
ເອີ ນັ້ນ.
ພໍ່ ພໍ່ ຈຸຈໍປາເຈ ພໍ່
ເອີ
ຈຸຈໍປາເຈ.
ເອີ.
ເອົາ
ພໍ່ ພໍ່ກໍບໍ່ເອົາປາເຈເນາະ.
ເອົາ.
ເອົາປາເຈເນາະ. ເອົາປາເຈ ສອງຂໍ້ ຕຶງ ພໍ່ກໍບໍ່ເອົາ.
ໂດຍ ເອົາໄປນີ້ຫວາ?
ເອົາ ປີ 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 ພໍ່ ກໍເອົາ ກໍບໍ່ເອົາ ປີ.
ມີອັນນັ້ນບໍ່?
ມີ.
ໄປໂອ້.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໄປ.
ມື້ນີ້ເອົາເລກຫຍັງ? ເລກແມງກະເບືອ ປ່ອງເທົ່າໃດ? ໂດຍ ແລ້ວເອົານີ້ອີກຫວາ? ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ.
ດຽວເອົາເລກຝາກ.
ອັນນີ້ເອົາອອກກ່ອນເນາະ.
ເອົາອອກ.
ໂດຍ. ສັນຍານ. ພໍດີ 30.
686542.
686542. ໂດຍ ປ່ອງເທົ່າໃດ?
ປ່ອງ 10 ພັນ.
ອັນນີ້ເລກຫົກຕົວ. ປ່ອງ 10 ພັນ. ໂດຍ.
ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຝາກຊື້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ມັນໄດ້ແຕ່ 5,000 <laughs> ໄດ້ແຕ່ 5,000.
ສຸດໄດ້ແຕ່ 5,000.
ແມ່ນ ສຸດໄດ້ແຕ່ 5,000 ພໍດີ 35.
009392. ຫຶ? ໂອ້ ລືມເອົາເງິນ
<laughs> ຕົວໃດ?
009392.
009392. ໂດຍ ຮູ້ເທົ່າໃດ?
ຄືກັນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວມັນມີອີກຕົວໜຶ່ງທີ່ໄດ້ ເຂົາຝາກມາ ມັນມີຫຼາຍຕົວ.
ໂດຍ ເຮັດຄົນລະບິນຫວາ ຫຼືວ່າບິນດຽວກັນ? ໂດຍ.
ເຄື່ອງເຢຍ. ໄປຊິເລີຍ. 289898.
289898 ໂດຍ.
289841.
289841. ໂດຍ.
048962.
0428.
0489.
89.
462.
62 ໂດຍ.
ໝົດເທົ່ານັ້ນ.
ພໍດີ 55.
ຝາກຫຼາຍອັນໂພດ.
ເອີຍ ຕົວນີ້ໄດ້ແຕ່ ອັນນີ້ໄດ້ແຕ່ 2,000 ນີ້ໄດ້ແຕ່ 4,000.
ມັນບໍ່ຄືກັນຫວາ?
ຮະ?
ມັນບໍ່ຄືກັນຫວາ? ກໍໄດ້ເອົາ 5,000 ໝົດ.
ມັນເຕັມແລ້ວເດ ຄົນຊື້ແດ່ ກໍເລີຍໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້.
ໂອ້ ແບບຄົນຊື້ເຕັມມາເທົ່ານັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ພໍດີເປັນ 40
ອັນນີ້
50 51.
35 ຕົວນີ້ເທົ່າໃດ?
16
16
ເປັນ 41.
ເປັນ 41 ພັນ.
ໂດຍ.
ເອົາເລກຫຍັງກໍໄດ້ໃຫ້ມັນໄດ້ 9,000 ມັນ 50.
ເອົາເລກຫຍັງ?
ເລກຫຍັງກໍໄດ້ ເອົາມາ.
ໃຫ້ມັນໄດ້ 9,000. ເອົາເລກ
ຕາມໃຈນ້ອງໂລດ. ຕົວລະພັນ ຕົວລະພັນ 2,000 ກໍຕາມໃຈ.
ເລກໝາກັບ
ເລກປານ້ອຍເດ້
ເນາະ ປານ້ອຍ
01.
ໂດຍ ແລ້ວກໍອີກ ເອົາປາໃຫຍ່ບໍ? ມີປານ້ອຍລະ. ແລ້ວກໍຂາດອີກ 1,000 ໃສ່ຫຼັກ 130 ຊະ.
ແລ້ວແຕ່
ແລ້ວແຕ່.
ຂໍ້ມູນກໍຍາກ.
ມື້ນັ້ນມີນ້ອງຄົນໜຶ່ງແຫຼະລາວ ອັນຈົດມາແບບໜຶ່ງ ພັດອັນດິມໄປເຫັນອີກແບບໜຶ່ງ ກົດໃຫ້ລາວ ພັດຖືກໂຕດິມກົດໃຫ້ເສີຍ.
ຖືກເລີຍຫວາ?
ແມ່ນ. ແບບມັນເປື້ອນເດ້ເນາະ ຄິດວ່າແມ່ຖືກ ກົດຖືກແລ້ວ ທີ່ຈິງກົດຜິດໃຫ້ນ້ອງ ແຕ່ຖືກໂຕທີ່ກົດຜິດຫັ້ນ.
<laughs> ດີແລ້ວໄດ້ຖືກໃຫ້ລາວ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ຄັນບໍ່ຖືກຫຍຸ້ງອີກເດ້.
ຖ້າຖືກໂຕທີ່ແບບກົດຜິດຫຍຸ້ງອີກ ໄດ້ເສຍເງິນຕົວເອງ.
ໄມ່ ຖາມວ່າຕື່ມອີກກ່ອນ ຄັນມີຫຼາຍຊື່ໃຫ້ ທີ່ອັນນັ້ນແຊັດບອກ.
ໂດຍ.
ກົດໃຫ້.
ໂດຍ. ຂອບໃຈ. มา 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 ทุกคน หนูมาแล้ว เมื่อกี้ลูกค้าเข้าร้าน อ่านต่อ ฮะ โอ๊ย อย่าล้อ เดี๋ยวๆ แป๊บนึง เมื่อกี้อันลูกค้าเข้ามา บ่ได้อ่าน น้องดรีมอายุเท่าไหร่ อายุ 16
รถกายไปแล้ว ขี้มูลเยอะจังเลย
ที่รักและเป็นห่วงน้องดรีมนะ ฮะ ร้านดรีมด้าทำไมมืดจัง ทุกคน เมื่อกี้หนูเอาวางลงเพราะว่าลูกค้ามา
รถกายไปแล้ว ขี้มูลเยอะจัง
ไปไสนี่ ลูกค้ามาแล้วเอาอันโทรศัพท์แบบมุบลง เมื่อกี้ขายเลข ฮะ เออ บัดเมือแล้วติดบ่ได้ เราระวังรถอยู่ <laughs> รถเป้ละเธอทำนะ ทุกคน หนูมาแล้ว อย่าบูลลี่
ขี้มูลเยอะ
ทุกคน หนูไปแล้ว บ๊ายบาย โดนบูลลี่ รถแบบผ่านแบบเยอะมาก
ขี้มูลเยอะจังเลย
ทุกคน หนูไปแล้วนะ เดี๋ยวหนูไปขายเลข เพราะว่า เอาเลข เขาเว้าภาษาลาวอยู่ ນີ້ໆ ຈ້ອງຊິບູລີຫັ້ນນະ ຈ້ອງຊິບູລີ ເອົາບູລີจี้ໝູ່.
ລຽນແບບໝູ່ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍມັກເວົ້າ ຢາກຈະລຽນແບບ.
ໄປຢູ່ອິນໂດເນເຊຍ.
โอเค ทุกคน หนูไปแล้ว สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
ขี้มูลเยอะจังเลย
อ้าว บูลลี่
ຖ່າຍຮູບດີ.